เจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์นะเจ้า อันวันหยุดยาวๆ วันนี้ป๊าปี้โฟกมาแข่งตี้เจียงแสนนะเจ้า วันนี้เรามาแข่งที่ไหนนะลูก
เชียงแสนวิทยาคม
เราแข่งรอบกี่โมงลูก
11 โมงครึ่ง
11 โมงครึ่ง แข่งกับทีมอะไรลูก นึก แข่งกับมานพใช่ไหม อ๋อ นึกไม่ออก นักฟุตบอลไม่รู้เรื่อง <laughs> ตอนนี้กำลังรอนะคะ รอลงแข่งอยู่ นาง <laughs> มีอาย มีอาย มีเขิน มีเขินนิดนึงเลย อุ้ย เจ็บ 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 บรรยากาศ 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 เพื่อนเพื่อน เพื่อน
ได้บ่ไปสตาร์พาวเวอร์ ไป
บ่น บ่น มีบ่น
เปิ้นไปแล้ว
ก็ไป ไป
ไปแล้ว
ฮะ
เปิ้นไปแล้ว
ก็ตอนนี้บ่ไป หาอยู่ไหนล่ะ
เปิ้นไปแล้ว
ก็ไป
บรรยากาศผู้ปกครองเด็กๆ ตอนนี้กำลังนั่งรอแข่ง นานแล้ว สวัสดีครับ รอบสอง ตอนนี้กำลังอ้อนแม่อยู่
อ้อนอะไร
แล้วมีแข่งอีกทีกี่โมงลูก 11 โมงครึ่ง แล้วก็มีแข่งอีกที 3 โมงครึ่งนะคะวันนี้
ชนะไป เขาบ่มา
ระหว่างรอ ระหว่างรอ
ชนะบายไง
เออ ชนะบาย
เมื่อกี้รุ่นน้องเขาไปลงแข่งชนะบายไปแล้วหนึ่งคู่ ตอนนี้เขากำลังรอรุ่นไม่เกิน 12 ปี เตรียมตัว ใส่รองเท้า
ไปเหลี่ยมกู้ กู้เรา นี่โล มาหันตั้งแต่อันนี้แล้ว มาหัน
ชีวิต แม่ ชีวิตแม่ตามติดลูก แล้วนี่เพื่อนๆ กำลังเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัว
แล้วมาตาไปเนี่ย ไอ้คนนะ แบบนี้ไง ฮะ ก็ผมรักแบบนี้ไง เอาสนับแข้งมาสิ
เตรียมตัวแล้วค่ะ เตรียมตัวรอบ 11 โมงครึ่งนี่ จะได้ไปลงแข่งแล้ว วุ่นวายนิดนึง วุ่นวายนิดนึง
อย่าไปนอนห้องแอร์
ยังไม่ทันแข่งกันเลยนะคะเนี่ย ถามหานอนห้องแอร์กันละ เล่นกองกลาง เตรียมตัว ตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่ มีคนมาให้กำลังใจเยอะแยะเลยวันนี้
โอ้ กินไก่เหรอ ถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่ง
<laughs> หันควับเลย หันควับเลย
ถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่ง ทำประตูได้
เตรียมตัวแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ